แล้วเป็นข้าราชการมาเนี่ยหรือเป็นลูกจ้างนะ
หนูอ่ะเป็นข้าราชการแล้วมาเป็นพนักงานมหาลัยอะค่ะ
อ๋อแล้วขายขายแบบ ช่วง
ช่วง
นอกเวลา
อ่าวันหยุด หยุดราชการ
อ๋อ ดีครับอ่าสวัสดีผู้ชมหน่อยสวัสดีครับผู้ชมนี่เราอยู่ที่
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
มศวประสานมิตรนะผมก็วิ่งเช้าวันนี้วิ่งเช้าหน่อยเพราะเดี๋ยวมีเอ่องานช่วงสายๆครับวิ่งมาคนคนเดียววันนี้นะแต่ดีนอนยังไม่ตื่น
ค่ะ
เอ่อสวัสดีครับพี่ชื่ออะไร
จ้าชื่ออ่านิพาค่ะ
นี่ออกมาขายกี่โมงนี่
หนูออกมาตีสามอะค่ะ
เหรอแล้วขายใครเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวก็มีคนเดินเข้ามาค่ะ
ขายอะไรบ้างนี่
ขายมี
ทำเองไหมเนี่ย
ค่ะทำเอง
ทำเองหมดเลย
ค่ะ
แล้วทำกี่โมงครับเนี่ย
หนูว่าเหรอตื่นตีหนึ่งกว่า
ตื่นตีหนึ่งบ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านหนูอยู่พัฒนาการแต่หนู แต่ก่อนเนี้ยหนูอยู่พักอยู่ในมหาลัยเนี่ยค่ะเป็น
เป็นเจ้าที่หมายอะไร
เจ้าที่มหาลัยตั้งนานแล้วหนูเกิดที่เนี่ย
อ๋อเลิกนี่ขายมากี่ปีเนี่ย
หนูเหรอขายมาตั้งแต่ หลายปีแล้วอ่ะ
แล้วนอนกี่โมงเนี่ยกลางคืน
หนูเหรอหนูนอนประมาณทุ่ม
ทุ่มหนึ่งเอานอนเร็วหน่อยแล้วก็ตื่นตีหนึ่ง
จ้ะนอนเร็ว จ้ะ
แล้วก็กลับบ้านกลับบ้านไงจะนั่งเรือหรือ
นั่งรถอะค่ะ
อ๋อขับรถมา
ไม่ไม่ไม่ได้ขับนั่งรถรถเมล์
อ่าโอ้โหนี่ขายอะไรบ้างอันนี้อะไรนี่ไก่ทอด
รถเมล์ อันนี้กล้วยทอดค่ะ
อันนี้กล้วยทอดขนมปังปิ้ง
ค่ะ ค่ะ
นี่อะไรนะ
แล้วก็ตะโก้
ตะโก้
ขนมสอดไส้
ขนมสอดไส้ทำเองหมดเลย
จ้ะ
ตีหนึ่งนี่ทำทุกอย่างนี่เลย
ใช่หนูเตรียมของอะค่ะ
โอ้แล้วเดี๋ยวสายๆทำงานต่อ
สายๆหนูไม่ได้ทำแล้วเดี๋ยวเขาจะมาตัดต้นไม้ตรง
อ๋อวันนี้มหาลัยเปิดไหมเนี่ย
ตรงหอพักหนึ่ง มหาลัยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปิดอะค่ะ
อ๋อวันนี้วันหยุดนะ
วันนี้มันหยุดอะค่ะ
แล้วยังทำงานมหาลัยอยู่ไหมเนี่ย
หนูหนูทำอยู่ค่ะ
อ๋อดีเนาะ
ทำอยู่
ขยันมากเลยครับนี่อาชีพเสริมเนาะ
ใช่อาชีพเสริม
แล้วมีลูกกี่คนครับ
หนูมีลูกคนเดียวอะค่ะ
ถึงไหนละเรียนชั้นไหนละ
อ๋อเขาจบปตรีแล้วค่ะ
อ๋อแล้วทำงานที่ไหน
ทำอ่าอยู่อ่า เขาเป็นเซลล์ขาย ขายปุ๋ยอะค่ะ
อ๋อโอ้ดีนะนี่ปุ๋ยราคาขึ้นช่วงนี้
ขายขายเซลล์ขายปุ๋ย
สวัสดีครับท่านผู้ว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเขาเรียนจบสาขาอะไรครับลูกชาย
เขาเขาจบเทคโนโลยีการเกษตรของลาดกระบังอะค่ะ
โอ้ เก่งมากเลยเนี่ยลูกชายหรือลูกสาว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วช่วยช่วยให้เงินแม่ใช้ไหมเนี่ย
อ่ะให้ค่ะ
จริงดิเออดีนะ โอ้ดีครับ โอเคผมไปวิ่งก่อนสวัสดีจ้าอ่าพี่ๆก็เริ่มมาทำงานแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ถ่ายรูป
เห็นไหม
พี่ๆมาช่วยมาช่วยกินด้วยนะ
มาช่วยซื้อด้วยใช่ไหมอยู่ข้างเข้าจาก
ช่วยซื้อด้วยนะ
ข้ามสะพานท่าเรือของมศวนะ
ค่ะโปรโมทให้หน่อยค่ะ
ครับผมก็วิ่งออกมาแล้วอ้าวสวัสดีจ้า
เดี๋ยวขออนุญาตถ่าย
โปรโมท
ครับ
รูปกับท่านผู้ว่านะครับ
ครับ โอเค
จะได้ขายหมดไวๆค่ะ
เป็นเรื่อง ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมีแมวน้อยด้วยนะนี่
เดี๋ยวแจ้งท่านผู้ว่าเลยท่านผู้ว่าไปวิ่ง
เพราะนั้นจะบอกว่าผมขยันนะมีคนตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วก็ทำมาหากินตั้งแต่ตีหนึ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรายังเรื่องเด็กๆมากเลยจิ๊บๆมากเลย โอเคไปกันนะพี่ขายดีนะ
จ้าจ้า
วันหลังเจอกัน
จ้า
พี่เราพอขออนุญาตเข้านะ
ครับผม
ขออนุญาตเข้าหน่อย
ครับ
สมัยโควิดมาเขาไม่ให้เข้าพรุ่งนี้ก็เปิดแล้ว ก็วันนี้วิ่งพิธีรันนะเดี๋ยวสายๆตรงนี้ก็ เมื่อคืนโอ้ใครได้ไปดูบนรักแห่งสยามมั่งผมไม่ได้ไปพอดีมีพระพิธีเสร็จแล้วก็ออกไปดูน้ำท่วมนิดนึง คือมีรายงานว่าน้ำท่วมเยอะแถวนาคนิวาสสี่สิบแปดแยกสิบสี่อะไรเงี้ยครับ ก็เลยขับไปดูหน่อยเออก็ท่วมเยอะจริงนะมันเป็นจุดเหมือนกับเส้นเลือดฝอยที่ ทักทายก่อนยังไม่เห็นหน้ากัน สวัสดีครับ นี่วิ่งมาห้ากิโลแล้วเดี๋ยววิ่งต่อ นะ ก็เมื่อวานก็เลยไปดูที่ นาคนิวาสนิดหนึ่งก็เป็นซอยคือนาคนิวาสเป็นซอยเหมือนกับถนนใหม่แต่ว่าถนนก็ทำสูงไง นี่ปัญหาคือพวกซอยย่อยซอยย่อย ก็ยังก็ยังสูงอยู่แต่ว่าพอซอยย่อยอีกย่อยหนึ่ง มันจะมี ระดับต่ำมากเลยนะโอ้แล้วก็น้ำท่วมเยอะมาก ไอ้นาคนิวาสสี่สิบแปดแยกสิบสี่เนี่ยในฟองดูมีคนแจ้งมาหกสิบรายอะ แต่ว่าก็ต้องในระยะสั้นคงเอาปั๊มไปเสริมก่อนนะ มันจุดเส้นเลือดฝอยพวกนี้แหละบางทีเราอยู่บนห้องทำงานเราไม่เห็นหรอกเพราะว่าไอ้ห้องทำงานเนี่ยมันจะมี ไอ้ตัวเซ็นเซอร์เฉพาะถนนหลักใช่ไหมถนนสุขุมวิทถนน ดินแดงห้วยขวางอะไรเงี้ยพอจะเป็น พื้นที่ย่อยเนี่ยบางทีต้องมีระบบที่แจ้งเหตุเข้ามา จากเขตจาก ประชาชนจากลงไปดูพื้นที่อย่างเงี้ยครับ แต่แล้วพอเห็นก็เห็นสภาพก็น่าจะพอมีทางแก้ปัญหาได้งั้น เมื่อวานก็จะมีน้ำท่วมขังอยู่บางจุดนะพัฒนาการห้าสิบสี่ ห้าสิบหก มันตกเป็นช่วงๆนะนะเมื่อวานช่วงเช้ามีตกหนักบางจุด กับ เออวันนี้ไม่ดูเรดาร์เลยเนี่ย เดี๋ยวดูเรดาร์ถ้ามีข่าวอะไรขึ้นน่าจะแจ้งให้ทราบนะ ก็เลยเมื่อวานก็เลยอดไปดูรักแห่งสยามมีใครไปดูบ้างฮะส่งข่าวหน่อยดิสนุกเปล่า นะครับแล้วก็เมื่อวานก็มีเคสอีกเคสหนึ่งคือเรื่องฝีดาษลิงนะครับ ก็เจอผู้ป่วยอีกคนหนึ่งเป็นคนไทยละ ที่แล้วเขาติดตั้งแต่น่าจะวันที่สิบสองเดือนนี้นะครับเท่าที่โรงพยาบาลวชิระรายงานนะ แล้วก็มีอาการแล้วก็มีสัมผัสกับ คนใกล้ชิดคนอีกสิบคนในบ้าน ก็บ้านเป็นทาวน์โฮมนะ แต่เราก็ได้ทำการเข้าไปแยกตัวแล้วก็เฝ้าระวังนะครับก็ยังไม่ต้องตื่นตระหนกนะแต่ต้องคงต้องระมัดระวังไว้เพราะว่าโรคนี้แล้วไม่ได้ติดต่อง่ายเหมือนโควิดมันเป็นติดต่อทาง ทางไอการสัมผัสนะ airborne หรือว่าทางอากาศเนี่ยไปยากเพราะว่า มันต้องใช้ไอตัวน้ำเหมือนกับไอ น้ำลายหรือสัมผัสอย่างเงี้ยครับ มันมันจะแพร่ในอากาศได้ยากกว่านะ ก็ต้องระวังแต่ว่าก็ อาการก็จะคล้ายๆเพราะอาการจะมีตุ่มขึ้นนะ ตุ่มเนี่ยจะขึ้นตามมือตามเท้าเป็นหลัก แล้วก็แขนขา ตุ่มจะเป็นตุ่มที่เหมือนเหมือนกันมันจะโรคตอนแรกๆอาจจะคล้ายเขาบอกคล้ายๆอีสุกอีใสแต่ว่าถ้าวินิจฉัยละเอียดแล้วไม่ใช่อีสุกอีใสเนี่ยตุ่มมันจะไม่เหมือนกันคือมันจะมีสุกบ้างใสบ้างใช่ไหม มีตุ่มเป็นน้ำบางตัวก็สุกแล้วบางตัวก็ยังไม่สุกเงี้ยอีสุกใสตุ่มมันจะไม่ไม่ค่อยเหมือนกันแต่ฝีดาษลิงมันจะ มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นดาดดาดดื่นคือคือเหมือนเหมือนกันเลย แล้วขึ้นที่มือขึ้นที่ ฝ่ามือซึ่งอีสุกอีใสเนี่ยไม่ไม่ขึ้นที่ฝ่ามือก็รายละเอียดลองไปหาเดี๋ยวผมจะเข้าใจว่าเขามีมีรายละเอียดที่เผยแพร่แล้วนะครับ มันก็ฝีดาษลิงก็เพิ่มอีกหนึ่งรายแต่ก็ยังไม่ต้อง ผมว่าก็เฝ้าระวังอยู่ครับก็เราก็ระวังการสัมผัสล้างมือ นะแต่การติดต่อมันยากกับโควิดอยู่แล้วนี่เรามาถึงมศวประสานมิตรแล้วครับ โอ้สวยงามนะครับเดี๋ยวจะวิ่งที่นี่นิดนึงแล้วเดี๋ยวจะวิ่งต่อนะ โอเควันนี้วันศุกร์นะครับบางคนคงทำงานบางคนคงไม่ได้ทำงานนะ เมื่อกี้เห็นพี่ที่ขายของแล้วก็ต้องคิดถึงเพลงนี้แหละเนาะ แม้กายจะรองว่าลา ทั้งโลกทั้งใบบนบ่า หัวใจฉันยังศรัทธาชีวิตต้องดีกว่านี้ต้องเสียสละสิ่งใด ฉันยอมตั้งใจเต็มที่แค่เพียงรอยยิ้มของเธอ คนดี ตราบใดที่สัญญาณชีพยังดีฉันยังมีแรง อาจมีวันท้อถึงคราวอ่อนแรงพักเดียวเดียวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง ฉันจึงยังไหวตั้งเตือนหัวใจ เตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไป ต่อไป สัญญาณบอกให้ฉันไป เสียงใจบอกฉันทุกครั้ง ทำเพื่อคนข้างหลัง ทำเพื่อคน ข้างหลัง เออเหมือนพี่เมื่อกี้เนาะที่เขาขายของเนาะก็ส่งลูกจนเรียนจบปริญญาตรีได้มีงานมีการนะครับนั่นผมว่าจริงแล้วเนี่ยคือ เราทำเพื่อสิ่งที่ เราหวังคนที่เรารักเนาะก็ดูแลสุขภาพร่างกายครับแข็งแรงก่อนนะจิตใจแข็งโปร่งใสร่างกายแข็งแรงแล้วเดี๋ยวเรามีงานงานทำนะมันเริ่มวันใหม่ครับขยับร่างกายกันนะดูแลสุขภาพตัวเอง วันนี้แสนดีบอกว่าขอนอนแต่แรกชวนวิ่งแล้วบอกว่าจะไปเข้าห้องยิมอืมอยากรอก็เขาบอกเขานัดเทรนเนอร์ไว้นะครับ เมื่อวานหนังกลางแปลงเป็นไงบ้างโอ้เสียดายไม่ได้ไปนะแต่ก็เป็นห่วง คนที่น้ำท่วมอยู่ก็เลยใช้เวลาช่วงนี้เหลือไปลงไปดูนิดนึงฮะนั่งนิวาสนะ จุดไหนที่มีน้ำท่วมขังยังไม่ไม่เสร็จแจ้งมาได้ก็ได้นะครับจะได้ส่งหน่วย เอ่อเบสหน่วยฟองน้ำไปดูดนะ เอ่อ บางทีมันอยู่ในไอ้เส้นปลายๆบางทีต้องอาศัยพวกปั๊มน้ำเพิ่มอะไรเงี้ยครับ นะส่วนเรื่องอื่นก็อ้อเดี๋ยววันที่ วันสามสิบเอ็ดเนาะมีงานประชันวงโยธวาทิตแล้วนะครับก็ตื่นเต้นนะเดี๋ยววัน วันเสาร์เนี่ยเราจะไปต้อนรับน้องๆที่มาจากโคราชกันนะเดี๋ยวผมให้รายละเอียดว่าจะไปไหนบ้างแต่เข้าใจว่าตอนบ่ายคุณจะไปไอโอเชียนเวิลด์ที่พารากอนนะแล้วก็มีพาน้องๆเขาชมเมืองผมคงเป็นเจ้าภาพพาเขาไปเป็นตัวแทนพวกเราเนาะ โอ้ก็เดี๋ยวลองดูฮะถ้าเกิดใครว่างก็ไปเอ่อเยี่ยมไปแวะเอ่อทักทายกันแล้วโอ้โหมีเขาบอกมีพี่น้องชาวโคราชนั่งรถกันมาเกือบยี่สิบคันรถบัสเนาะเพื่อมาเชียร์ทีมงานครับก็ดีฮะจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจกันนะมาท่องเที่ยวกันเราก็มีโอกาสว่างเราก็ไปเที่ยวโคราชแต่เราคงไปเที่ยวโคราชกันบ่อยแล้วเขาใหญ่อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าก็เป็นโอกาสดีที่พี่น้องโคราชมาเที่ยวเรานะเราก็พาชาววงดุริยางค์มาเที่ยวนะครับก็เป็นกิจกรรมสร้าง ความสัมพันธ์ระหว่างสองเมืองครับแล้วก็ให้เด็กๆมีโอกาสมีพื้นที่แสดงออกนะเออ เช้าวันนี้ก็ยังไม่มีฝนนะเห็นมีเมฆไกลๆนิดนึงนะก็ดูสวยงามครับ นะวันนี้เดี๋ยวผมก็คงวิ่งต่อแถวๆนี้แหละแล้วเดี๋ยวเข้าห้องยิมนิดนึงแล้วก็เดี๋ยว สายๆมีงานพระพิธี แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายน่าจะลงไปดูน้ำไอ โครงสร้างพื้นฐานของตัวน้ำท่วมจุดที่ยังมีจุดจุดอ่อนอยู่บางจุดนะฮะ อ่าแล้วก็เย็นน่าจะมีงานสันนิบาตนิดนึงครับ ก็คิดถึงพวกเราทุกคนนะครับเมื่อวานไม่ได้ไปใครไปงานใครไปดูมนต์รักสยามมั่งเจอมาริโอเปล่าเออ เสียดายไม่ได้เจอแล้วเนี่ยเออเพราะตอนนั้นผมก็อยู่แถวนั่นแหละตอนที่หนังมันออกเนาะ แต่เห็นมีหลายเรื่องนะมี รณรงค์เรื่องสมรสเท่าเทียมด้วยก็ดีครับเห็นเจอคุณฟ้า เอ่อเห็นข่าวเมื่อเช้านะที่ช่วยกันรณรงค์ ดีครับก็ผมว่าไปกันได้ดีนะผมว่าเราร่วมมือร่วมใจกันช่วยกันทำ เมืองให้ดีขึ้น เห็นต่างได้แต่ไม่ต้องทะเลาะกันครับผมว่านะ เรามีสิ่งดีๆร่วมกันเยอะแยะนะ มีสิ่งดีที่ร่วมกันสิ่งที่แตกต่างกันก็ค่อยๆคุยกันนะ ผมว่าส่วนใหญ่แล้วหลายๆอย่างเรามีจุดมุ่งหมายด้วยกันเราอยากให้แบบเมืองดีขึ้น ทุกคนมีความสุขมีอาชีพการงานที่ดีขึ้นนะครับ โอเคนะอ่าสำหรับซาวมสวโอ้เขาตัดติดไฟสวยเนี่ย เออ อ้าวมีเพื่อนมาร่วมวิ่งด้วย อ้าวไปไหนลูก นี่จะพาผมวิ่งไหมเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยแมว เออสวยดีนะ ไปลูกวิ่งไหม อ้าวขันอีกเออ อ้าวแมวมาทักทายกัน เอ้า อีกทีนะเพลงไปทำตัวเพราะ วันนี้อยู่คนเดียวเลยเพราะวันนี้เช้ามากนะอ่ามีเพื่อนมาร่วมเดินทางด้วย แม่กายจะลองว่าลา เพราะโลกทั้งใบบนบ่าหัวใจฉันยังศรัทธาชีวิตต้องดีกว่านี้ ต้องเสียสละสิ่งใด ฉันยอมตั้งใจเต็มที่แค่เพียงรอยยิ้มของเธอ คนดี ตราบใดที่สัญญาณชีพยังดีฉันยังมีแรง อาจมีวันท้อถึงคราวอ่อนแรงพักเดียวเดียวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง ฉันจึงยังไหวตั้งเตือนหัวใจ เตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไป ต่อไป สัญญาณบอกให้ฉันไป เสียงใจบอกฉันทุกครั้ง ทำเพื่อคนข้างหลัง ทำเพื่อคนข้างหลัง จริงๆแล้วสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะทำเมืองให้ดีขึ้นเนี่ย ก็ไม่ทำเพื่อตัวเองหรอกนะผมว่าแล้วพวกเราก็ทำเพื่อคนข้างหลังแหละทำเพื่อลูกเพื่อเด็ก ที่เขาต้องใช้เมืองของเราต่อไปนะครับถ้าเราส่งต่อเมืองที่ ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดี ผมว่าชีวิตของน้องๆลูกๆหลานๆเราก็จะง่ายขึ้นนะ ในที่เราทำงานก็ทำเพื่อคนข้างหลังแหละ ไม่ได้หวังตัวเองเพราะเราก็แก่แล้วจะหกสิบแล้วนะครับ แล้วที่ทำพยายามทำพยายามทำอะไรมันดีขึ้นก็เพื่อเยาวชนให้ได้มีความหวัง กับเมืองเมืองนี้นะ มีความหวังที่จะก้าวหน้าเดินต่อไปมีกำลังใจให้เขาให้เขามี คุณภาพชีวิตที่ดีมีอากาศบริสุทธิ์ที่หายใจ น้ำไม่ท่วมขยะ ไม่เรี่ยราดนะไม่เป็นภาระให้เขาในอนาคต เมืองที่มีโอกาสให้กับทุกคนนะสามารถสร้างงานสร้างสรรค์ได้ เมืองที่ไม่ทะเลาะกันที่ อยู่กันคุยกันอย่างมีเหตุผล นะครับแล้วก็ช่วยกันผมว่าเมืองไทย เรามีสิ่งดีเยอะเลยฮะผมว่าช่วงสองเดือนที่ผ่านมาก็เห็นความร่วมมือกันในหลายด้านนะ หาจุดร่วมนะจุดต่างก็ค่อยๆคุยกันครับไม่เป็นไรผมว่าเรามีจุดร่วมกันเยอะแยะเลยนะดนตรีเป็นจุดร่วมกันนะศิลปะ เดี๋ยวเดือนหน้าจะใช้วิทยาศาสตร์เป็นจุดร่วมนะบางกอกวิทยา นะหนังสือก็เป็นจุดร่วมได้ไหมอ่านหนังสือ นั่นหลายๆอย่างเรามีสิ่งที่เหมือนกันถูกไหมมันอย่าไปเน้นเรื่องความแตกต่าง ก็คิดถึงทุกคนนะครับคิดถึงทุกคนนะ ทำเพื่อคนข้างหลังนะทำเพื่อลูกหลานทำเพื่อเด็กเขาจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ เออเมื่อกี้ก็ประทับใจนะที่เห็นพี่ที่ขายของอยู่เป็น เจ้าที่มหาวิทยาลัยด้วย แต่ก็ยังมาทำงานเพิ่มแล้วก็ส่งลูกจนเรียนจบปริญญาตรีนะวิศวะลูกมีงานมีการ แล้วก็มาส่งมาช่วยดูแลคุณแม่ด้วยนี่แหละผมว่า คือ social mobility หรือการการการเคลื่อนที่ของสังคมไงการศึกษา ลูกที่มีงานการดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ครอบครัวก็ดีขึ้นในภาพรวมนะ โอเคครับพวกเรา ผมก็คงพูดเยอะไปหน่อยละเดี๋ยวไปดีกว่า วันนี้มาคนเดียว ก็ต้องหยุดก่อนแล้วค่อยไลฟ์นะ พอไลฟ์เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวก็วิ่งต่อพอวิ่งไปก็คงมีคน เมาแน่ <laughs> วันนี้ท่องอาขยานไปสองคนนะจำได้มีผู้ชมมาเม้นว่าผมเหมือนท่องอาขยานก็ผมร้องเพลงไม่ค่อยเก่งหรอกนะแต่ว่า ฟังเนื้อหาแล้วกันนะครับ โอเคนะครับทุกคนตื่นแล้วนะสวัสดีนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปก่อนนะ เย้วันนี้วิ่งสนุกมากเลยอากาศดี เออเห็นหน้าชัดดีเว้ย ไฟไฟส่องหน้า คิดถึงทุกคนนะครับ สู้ๆนะ ทำเพื่อคนข้างหลังครับทำเพื่อรุ่นลูกรุ่นหลานทำเพื่ออนาคตของเมืองช่วยกันนะครับผมว่าไปได้ดีแล้วช่วงนี้นะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ โอเคนะ มีปัญหาอะไรแจ้งมาได้เลยนะครับน้ำท่วมตรงไหนที่ยังไม่ได้ขาแก้ไขนะ โอเคครับคิดถึงทุกคนนะครับสวัสดีนะ